สวนะกาโลยัมทันตาธัมมสวนะกาโลยัมทันตาธัมมสวนะ กาโลอายัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมนมัสการข้าพเจ้าขอนมัสการซึ่งคุณครูบาอาจารย์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ทั้งอยู่เบื้องล่างและเบื้องบนข้าพเจ้าขออธิษฐาน ขอให้ สิ่งต่างๆอันเป็นมงคลจงประสบแก่ตัวข้าพเจ้าและทุกๆคนที่อยู่ในแห่งของข้าพเจ้าที่เคยและ อยู่ในบริเวณนี้และทั่วๆไปนี้สาธุสาธุสาธุ คุณพบเอ้ย เข้าให้แล้วนะ
อืม
นะ อ่า อ่า เป็นน้ำแดงของครูบาอาจารย์รับน้ำแดง นะครับอืม อ่า
เราจะไปหาน้ำนะคะ
หนึ่งสองสามเนาะ อ่า อ่า นี่คือการ ชาครูบาอาจารย์แล้วก็ ให้ตินภพได้ดื่มกิน น้ำ
ครับ
แล้วก็
อืมเป็นน้ำแดง
ดวงวิญญาณต่างๆที่เคยดูแลผม
สังเกตที่น้ำแดงนะคะ
อืม
เขาก็ ขอให้มารับเอาธูปเทียนบูชาแล้วก็ สิ่งต่างๆเป็นบาตรีที่เป็นตรงนี้ถ้าใครเข้ามา เจ็บป่วยไม่สบายอะไรก็มาหรือว่าถ้าใครที่ว่า เขาให้โชคให้ก็เอาไปเนาะ
ครับ
แต่ใครจะดูเอาได้
อันลุงเอี่ยมก็ซื้อ น้ำหวานมาให้น้องเต้นนภพแล้วก็ซื้อข้าวมาไหว้ดวงวิญญาณที่อยู่หลังบ้านของลุงเอี่ยมใช่ไหมครับ
นู่นเป็นดวงวิญญาณของ พี่ชายของแม่คือลุงตุ่นคุณลุงตุ่นแสงหิรัญ
อ๋อ ครับ
คุณแม่ใหญ่ทองลุงจิ๊ก ในพี่จันที่เป็นลูกสาวแก
ครับ
แกไม่ได้ไปพุทธไปเกิดสักทีเนาะ นี่แกก็เลยขอขอเข่าแกหิวเข่า ก็เลยบอกว่าอ้าวในเมื่อหิวเข่าในเมื่อน้องๆต้องการอยากจะมา ดูตรงนี้อ่ะ
ครับ
ชอบตรงนี้ก็ ขออนุญาตก็ได้แล้วเนาะ
ที่นี่ก็จะไปเอาข้าวไปเลี้ยง
อ่าทีนี้ก็จะเอาข่าวไปเลี้ยงแล้วรอ
ข้างหลัง ครับ
รอนิดหนึ่งนะอ่าเอาข่าวไปเลี้ยงครับ
ครับ
ขออนุญาตถามเนาะค่ะ อั่น
ได้ครับ
บ้านหลังนั้นเพิ่นมาสื่อสารประมาณใดอะค่ะ
เขาขอนานแล้วครับเขาหิวเข่า
อ๋อเขาบอกเขาหิวข้าว
อ๋อ
เขาบอกเขาหิวเข่าอ่า อ่า
อืมครับ
เป็นเป็นฝันหรือว่าเสียงกระซิบค่ะ
ก็ เสียงเลยนี่แหละนั่งอยู่ตรงนี้แหละตอนตอนอยู่บ้านหลังเก่าเขาก็มาบอก
ครับ
ทีนี้พอเราทำบ้านหลังนี้พอทำบ้านหลังนี้ก็บอกว่า ขอนะขอเข่าทีนี้ก็เลยบอกว่าทำไมไม่ไปกินเท่าวัดแล้วลูกหลานมาทำบุญให้บอกไปไม่ได้
ครับ
อืมไปไม่ได้
อืม
อืมก็เลยบอกว่า
ครับ
ขอ ขอเข่ากินจังนิดเถอะอะไรอย่างนี้
อืมขอข้าวลุงเอี่ยมก็เลยซื้อข้าวมาให้ใช่ไหมครับ
อืม อ่าคือเข่าที่แรกว่าพี่สาวเอามาให้แล้วที่หนึ่ง
ครับ
ทีนี้ก็ ขออีกทีหนึ่งว่าขออีกว่าหิว
ครับ อืมไป
หิวเข่าอ่าทีนี้ก็แล้วพวกเรามาเอาธูปการจัก
ครับ
ถูกไปแล้วค่ะเทียนด้วย
อืม
เอาไปจักดอก
ดอกเดียว
เออ ดอกเดียวหนึ่งเลี้ยงเขาอีกดอกหนึ่งก็เอาภูมิ
เอาทำไม
เปิดภูมิ ธูปดอกเดียวก่อน
ยังมีคาถาด้วย
อ่าเกตสะเดาะเคราะห์อะไรเสียเคราะห์อะไรได้หมดเลย
อืม
สังผิเต็ดหรือยายจัน
อ่ะเดี๋ยวให้ครบค่ะ
อ่า
แต่อันนี้อีกกี่ดอกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้สิบหกก่อนสิบหกครั้งนี้นะ
จ้ะเดี๋ยว
อ่า
ปักทางไหน
ปักได้ไหม มัน
สิบหกปักซ้ายหรือขวา
สิบหกปักซ้าย
สิบหกปักซ้าย
สามสิบเก้าปักขวา
อ่ะก็จะปักตรงมุมบ้านตรงนี้อ่า
ได้ได้ อันนี้ได้ลุงตุนปะทองเอ้ย
ครับ
ยายยายเต็ดหรือว่าพี่เต็ด
เก้า
ครับ
พี่เต็ดแล้วก็พี่เต็ดนี่ชื่อจริงจะชื่อจัน
ครับ
แล้วก็พี่โอ๊กลุงจิ๊ก ลุงจิ๊กก็ แกตายนานแล้วเนาะแกตายอายุก็ประมาณเกือบห้าสิบหกสิบเนี่ยห้าสิบ
ครับ
แกนอนตายไปเฉยๆเออโบราณเขาบอกว่า
นอนตายไปเฉยๆนี่ครับ
ไม้จิ้มฟันแทงเหงือกยังเสือกตายแกถือไม้จิ้มฟันอย่างงี้นะ
ครับ
ถือไว้อย่างงี้นะ
ครับ
เออแล้วแกก็นอน นอนเล่นนี่นะ
อืม ครับ
พอดึกๆลูกเมียมาเอ๊ะทำไมพ่อมึงไม่เข้าบ้าน เห็นนอนอยู่ตรงนอกชานนานแล้วนะ ลูกเมียก็เลยมาดูว่าแกไปแล้วไงตัวแข็งแล้ว
เขาเขาเรียกว่านอนไหลไหมครับพ่อ
เออมันน่าจะไหลนั่นแหละ
อืมครับ
อ่า อันนี้พี่น้องเอ้ยมัน
นี่คือสิบหก
อ่าอ่า ให้กินข้าวกินน้ำเด้อเอาข้าวมาให้เดี๋ยวลุงตุนปะทอง ลุงตุนปะทอง แล้วก็พี่โอ๊คพี่เต็ดลุงจิ๊กอีกหลายๆคนตรงนี้น่ะมากินข้าวเด้อเนี่ยเอาข้าวมาให้แล้วนะ มากินข้าวกินน้ำซะแต่ที่เห็น ที่มานั่งนี่ก็ลูกหลานเองทั้งนั้นแหละพี่น้องเขาอยากถ่าย เห็นสภาวะแวดล้อมไม่เป็นยังไงถ้ามีอะไรโชคดีๆก็ให้พัฒนา อ้าวนี่ได้ลุงตุนได้ปะทองให้มากินข้าวซะ ทีนี้ปักก็จะได้ส่งเนาะ
อืมครับ แต่ว่าเขามาขอพ่อนานแล้วใช่ไหมครับ
ขอนานขอนานแล้ว
อืมขอนาน
อืม
ก็เลยว่ามาทำให้เขา
มันทำให้กินซะมาว่าที่ที่แรกว่าจะรอวันพระคงรอไม่ไหวเพราะคนที่จะพามาทำอย่างเงี้ยมันไม่เขาไม่วาง
ครับ ครับ อืม ถ้าเกิดว่าได้โชคได้ลาภ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภด้วยงวดนี้ก็จะได้
เออ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แกด้วยเนาะ
เออไปให้ลุงตุล
ครับลุงตุล
ลุงตุลปลาทอง
ครับ
อ่าแกเป็นโอแกใจดีถ้าโอ้ถ้าสมมติว่า อ่า แอดมินมาช่วงที่แกยังอยู่หนูแกใจดีเห็นนี่แกจะเรียกกินข้าวกินน้ำกินอะไรเลย
ครับครับ
ลุงจิ๊กนี่แกชอบกินเหล้าแกชอบถอน
ครับ
นะ นั่นแต่ลุงจิ๊กนี่แกตายฉันเป็นหนุ่มเลยแหละ
อืม ครับ
แต่พี่แตดเนี่ยตายตอนที่ฉันยัง เป็นเล็กน้อย หมูยายโอบหมูพี่โอบหมูเนี่ย
ครับ
เรื่องมากินข้าวด้วยจ้าเด้อกินข้าวให้อิ่มนะน้ำก็มีเนาะ
ครับ อืม ครับแล้ว
แต่ไม่มีเรานะ
<chuckles> แกแกชอบกินเหล้านี่ครับลุงเอี่ยม
เออ แกก็ถอนเบิ่งเพราะจะกินข้าวอร่อยอ่า
อ๋อ แล้วถ้าเป็นเรื่องแนวทางตัวเลขนี่ แกแกเคยเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภบ้างไหม
โอ้ลุงตุลแกชอบเลข
อ๋อ
ลุงตุลแกชอบซื้อหวย
ครับ
ตอนที่แกตายน่ะน้องชายของแกเนาะ
ครับ
น้องชายของแกแกเป็นลูกคนโตนะ
ครับ
มีแม่แม่แล้วก็นายยาวนายอีกคนหนึ่งเป็นน้อง ที่นี่น้องชายที่ติดตะแม่นี่ ไปรื้อบอนนอนแก
ครับ
อ่า ไปเห็นหวยโอแกเขียนไว้เต็มใต้นอนแล้วโอ้ยเขาดีใจลุงตุลให้หวยว่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางลุงเอี่ยมนะคะ เพิ่มมา แปดสอง นะคะ ทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ